ซื้อบ้านใหม่ทั้งทีเครื่องชงกาแฟดีๆก็ต้องมีติดบ้านครับวันนี้โอมจะพาไปดูการติดตั้งเครื่องชงกาแฟกับบ้านใหม่หลังนี้ครับ ติดตั้งเครื่องชงกาแฟเสร็จแล้วครับเราจะมาทำกาแฟสักแก้วหนึ่งกับเครื่องนี้ดูครับ กาแฟนุ่มละมุนกลมกล่อมมากเลยครับเหมาะกับการอยู่พักผ่อนที่บ้านสบายๆแบบนี้ครับและวันนี้ผมอยู่ที่โครงการ ProudVillage ครับกับบ้านสไตล์นอร์ดิกเริ่มต้นที่ราคาเพียง สองจุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นผ่อนสบายครับเพียงเดือนละหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองครับและที่นี่ยังมีโครงการหลากหลายโครงการครับมีบ้านหลากหลายขนาดหลากหลายไซส์หลากหลายดีไซน์ให้เราเลือกสรรตามใจเราได้เลยครับสามารถเนรมิตชีวิตดีๆกับความสุขดีๆที่ ProudVillage ได้เลยครับ